สวัสดีครับผมสปอยโคตรตึงวันนี้อยู่กับการสปอยซีรีส์ Moving ใน EP ที่ 7 สำหรับ 6 ตอนแรกหากใครยังไม่ได้รับชมสามารถกดเข้าไปดูได้ในช่องของผมได้เลยเอาล่ะไปฟังกันเลยครับเปิดเรื่องมาแม่ของบงซอกก็ได้พาบงซอกไปหาที่นั่นและเริ่มรับออเดอร์จากเขาบงซอกก็งงๆเล่นตามบทไปแฟรงก์ก็ได้ถามบงซอกว่าเรียนที่โรงเรียนจองวอนหรือเปล่าบงซอกก็ตอบว่าใช่บงซอกก็ถามคืนว่าคุณมาจากอเมริกาเหรอแฟรงก์ก็ตอบว่าใช่จากไอโอวาแถวคอนเบลที่ซึ่งมีแต่ไร่ข้าวโพดแม่ที่ได้ฟังด้วยประสาทสัมผัสหูอยู่ในครัวก็ได้หยิบปืนเตรียมรอไว้อยู่และเมื่อแม่ออกมาเสิร์ฟออเดอร์ให้กับบงซอกแฟรงก์ก็ได้ลุกขึ้นและในตอนที่กำลังมองเชิงเพื่อจะสู้อยู่นั้นก็มีข้อความยกเลิกภารกิจถูกส่งมานั่นก็ทำให้แฟรงก์ออกไปจากร้านแต่โดยดีตัดมาที่การพูดคุยกันของตัวแทน2ประเทศอเมริกาที่ยอมถอยแล้วทำให้รองผอ.ก็สั่งยกเลิกการติดต่อไปทางจีนที่ปรึกษาทูตอเมริกาก็ถามไปว่านี่ถามนอกรอบนะพวกคุณจะสร้างรุ่นต่อไปเหรอทางรองผอ.ก็ตอบกลับไปว่าอย่าตลกหน่อยเลยพวกคุณก็สร้างนี่แฟรงค์คือคนที่6ใช่ไหมล่ะผมรู้นะพวกคุณอยากขายและทำสัญญากับหลากหลายประเทศขนาดไหนแต่นี่มันยุคที่มีมือถือเป็นแสนๆล้านเครื่องเพียงแค่ทำพลาดและมีคลิปหรือภาพหลุดไปในเน็ตทุกคนก็จะได้รู้กันหมดว่ามียอดมนุษย์เหล่านี้อยู่ตัวอย่างง่ายๆก็แฟรงค์นี่ไงพวกเขารู้และพวกเขากำลังตามดูทำเอาที่ปรึกษาทูตอเมริกานั้นก็น่าเสียตัดกลับมาที่บงซอกก็โดนแม่สวดชุดใหญ่ว่าทำไมปล่อยให้แบตหมดบอกให้ระวังตัวไว้ตลอดไม่ใช่หรอบงซอกก็ได้ถามไปว่าคนนั้นคือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาควรรู้ไม่ใช่หรอแต่แม่ก็ไม่ยอมพูดอะไรต่อแฟรงค์ได้ขับออกมาพร้อมนึกถึงอดีตของเขาในตอนเด็กเขาได้ยืนจ้องมองแม่ตัวเองร้องเพลงอยู่ในบาร์อย่างมีความสุขแต่แล้วก็มีทหารมาพาตัวเขาไปโดยที่แม่ของเขาไม่ยอมช่วยอะไรเลยและภาพได้ตัดมาในตอนที่เด็กหลายๆคนต้องสู้กันเองแล้ววิ่งหนีหลบกระสุนแฟรงค์ที่มีตัว F อยู่บนหลังได้จัดการเด็กคนอื่นๆลงและวิ่งหนีหากระสุนเข้าไปในป่าข้าวโพดตัดกลับมาในปัจจุบันแฟรงค์ได้ส่งข้อความไปถามว่างานจบแล้วหรือยังก็ได้คำตอบกลับมาว่าต่อไปเลข8ทำเอาแฟรงค์เซ็งมากที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีและหมายเลข8นั้นก็คือพ่อของฮีซูนั่นเองในระหว่างที่แฟรงค์นั้นได้ก้มไปมองแฟ้มเป้าหมายอยู่พอหันกลับมาก็เกือบชนเข้ากับรถประจำทางซึ่งคนขับรถนั้นก็คือคาเยโดลูกของมนุษย์ไฟฟ้านั่นเองและจังหวะที่สวนกันทำให้เขารู้ทันทีว่าเมื่อกี้คือคนที่ฆ่าพ่อของตนก็ได้จอดไล่ผู้โดยสารลงจากรถจนหมดและเลี้ยวรถเมล์ขับตามไปในทันทีตัวเขานั้นขับชนสิ่งของทุกอย่างที่ขวางทางเพื่อจะเล็งไปหาฆาตกรให้ได้แฟรงค์นั้นก็ได้สังเกตเห็นและรีบซิ่งหนีเพราะไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ตามเขามารถเมล์ได้ขับชนท้ายรถส่งของรั่วๆและตามด้วยการมาเบียดข้างแฟรงค์ก็ได้ขับรถสวนเลนขึ้นไปและเบียดให้รถเลนตรงข้ามหักหลบเขาจนคว่ำขวางทางทำให้รถเมล์ไม่สามารถตามต่อและหนีไปได้ในที่สุดภาพก็ตัดกลับมาที่อดีตของแฟรงค์เมื่อตัวเขาวิ่งฝ่าหากระสุนมาถึงก็มีเด็กคนอื่นๆรออยู่แล้วทหารก็ได้เข้ามาขานชื่อทุกคนตามลำดับตัวอักษรแฟรงค์ได้หันกลับไปมองยังป่าข้าวโพดเผื่อมีใครเพิ่มอีกแต่ก็ไม่มีใครออกมาและทุกคนก็ได้ถูกพาเข้าไปยังห้องแห่งหนึ่งตัดมาที่ปัจจุบันคาเยโดก็ได้ขับรถเมล์ตามหาต่อในระหว่างที่กำลังหาอยู่นั้นเองแฟรงก์ก็ขับรถส่งของมาพุ่งชนใส่พร้อมลงมาดูหน้าว่าใครมันขับตามไล่ล่าเขาคาเยโดเห็นแบบนั้นก็กำแบตเตอรี่ที่พ่อเขาใช้ก่อนตายไว้แน่นและลงไปสู้นั่นก็ทำให้แฟรงค์รู้ว่านี่คือลูกของมนุษย์สายฟ้าบงพยองนั่นเองเขาจัดการคาเยโดลงได้อย่างง่ายดายเพราะตัวคาเยโดนั้นสู้ไม่เป็น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างแฟรงก์ก็ไม่ได้ฆ่าและจากไปแทนแฟรงก์ได้รีบเดินทางมาหาหมายเลข8อย่างไวและเมื่อเจอพ่อของฮีซูกำลังจะจอดมอเตอร์ไซค์ส่งไกลก็ขับรถพุ่งเข้าชนทันทีและเหยียบซ้ำไปซ้ำมาอีกหลายรอบก่อนที่แฟรงก์จะลงมาดูและคิดว่างานหมูหมูตายเรียบร้อยจึงขับกลับมาที่กบดานและรายงานกลับไปว่าเรียบร้อยแต่แล้วพ่อของฮีซูก็โผล่ออกมาจากใต้ท้องรถแบบไร้บาดแผลและมาเรียกให้แฟรงก์ลงจากรถพอมองใกล้ๆก็จำหน้าได้ทันทีว่านี่คือคนที่เขาถามทางไปร้านมือถือตอนส่งไกลและเช้าวันต่อมาที่นั่นก็เกิดมีคดีขึ้นพอนึกได้แบบนั้นก็ซัดแฟรงค์ที่อยู่บนรถจนยับและลากลงมากระทืบซ้ำจนแน่ใจว่าตายแล้วและตัวเขาก็เข้าไปดูเอกสารที่อยู่หน้ารถของแฟรงค์แต่ในระหว่างที่เขากำลังดูเอกสารอยู่นั่นเองแฟรงค์ก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมร่างกายที่ไร้บาดแผลเหมือนกันจากนั้นศึกระหว่างสองผู้ที่มีร่างกายสุดแข็งแกร่งกอนยงโพและแฟรงก์ก็ได้เริ่มขึ้นพวกเขาทั้งคู่ใส่กันสุดแรงแบบไม่สนว่าตัวเองจะเจ็บกระดูกจะหักแต่ผลนั้นปรากฏว่ากอนยงโพนั้นสามารถรักษาตัวเองได้ไวกว่าแฟรงก์มากสู้ไปสู้มาก็ได้ขึ้นมาสู้กันบนหลังรถที่มีตู้ทึบปิดรอบด้านทั้งคู่ที่มีพลังอันมหาศาลบวกกับร่างกายที่หายเองได้ก็ได้ซัดกันจนรถนั้นล้มลงและผู้ที่ชนะในศึกครั้งนี้คือกอนยงโพพ่อของฮีซูนั่นเองเขาได้เค้นถามว่าใครส่งมาและทำแบบนี้เพื่ออะไรแต่ก็ได้เพียงคำถามกลับคืนมาว่ามีลูกไหมและลูกคุณเรียนที่โรงเรียนจางวอนหรือเปล่าและสิ่งนี้นั่นเองที่ตัวเขานั้นไม่เข้าใจตลอดมาว่าครึ่งๆกลางๆคืออะไรเพราะตัวเขานั้นไม่สามารถเทียบได้กับพ่อของฮีซูได้นั่นเองได้ยินคำถามถึงลูกตัวเองก็โกรธก่อนยงโพนั้นได้ซัดหน้าแฟรงค์จนยับถึงขั้นไม่น่าซ่อมแซมกลับมาได้แล้วและได้เอามือถือแฟรงค์ส่งข้อความไปยังต้นทางว่าฉันจะตามฆ่าแกพร้อมระเบิดรถที่มีแฟรงค์อยู่ในนั้นทิ้งไปบอกเลยว่าพ่อของฮีซูนี้ยังตึงนะครับตอนนี้ในตอนเช้าพ่อของฮีซูก็กลับมากินข้าวที่ลูกทำไว้ให้แม่ของบงซอกก็แต่งตัวให้ลูกชายไปโรงเรียนพร้อมให้พก power bank ไปด้วยห้ามปล่อยให้แบตหมดอีกและบอกว่าเมื่อเรียนจบให้กลับมาบ้านเลยไม่ต้องอยู่คาบทบทวนหลังเลิกเรียนฮีซูก็ได้มาชวนไปหาอะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อแต่บงซอกก็ปฏิเสธไปเพราะต้องกลับบ้านและหลายวันมานี้ฮีซูได้ซ้อมพละอย่างหนักเมื่อทำลายสถิติได้ก็จะมีบงซอกร่วมดีใจด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยู่ส่วนบงซอกที่ปกติจะพูดคุยกับฮีซูแต่ตอนนี้เมื่อเลิกเรียนก็ต้องรีบกลับบ้านทันทีไม่มีใครให้คุยด้วยสถานการณ์ตอนนี้เหมือนต่างคนต่างแยกกันไปใช้ชีวิตแล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆเหมือนทุกอย่างจะปกติจนถึงวันสุดท้ายของการเรียนฮีซูที่ทนรอให้บงซอกทักมาก่อนไม่ไหวเลยทักไปหาก่อนว่าทำอะไรอยู่และได้พูดคุยกันบอกฝันดีกันเล็กน้อยก่อนที่ฮีซูจะส่งมาว่าอย่าลืมปิดไฟด้วยล่ะบงซอกรีบเปิดหน้าต่างแล้วมองออกไปด้วยสายตาอันเฉียบคมก็ได้เห็นว่าฮีซูได้มองมาทางห้องเขาอยู่เขาเลยบอกรอแป๊บรีบบินหนีแม่ไปหาฮีซูในทันทีทำเอาฮีซูก็ตกใจไม่คิดว่าจะมาหาแบบนี้ทั้งคู่ได้นั่งคุยกันและได้คลายปมความเข้าใจผิดในเรื่องต่างๆเช่นฮีซูนึกว่าบงซอกตั้งใจหลบหน้าเธอแต่เป็นเพราะแม่ให้กลับบ้านและพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่กล้าคุยกันเองจนเรื่องบานปลายมาถึงขั้นนี้พอได้พูดคุยกันจนเข้าใจฮีซูก็ได้ไปยกหินแถวๆนั้นมาทับบงซอกเอาไว้และบอกว่าเขามาให้กำลังใจเพื่อสอบพรุ่งนี้ก็จริงแต่จริงๆแล้วเขาจะมาบอกว่าคิดถึงนะ และบงซอกก็ได้ตอบกลับมาว่าคิดถึงเหมือนกัน ทันใดนั้นหิมะก็ได้ตกลงมาสร้างบรรยากาศแบบสุดๆ ในวันต่อมาและแล้วทุกคนก็สอบเสร็จ ในวิชาคาบพละในวันนี้ครูประจำชั้นเลยปล่อยให้เล่นอะไรก็ได้ หัวหน้าห้องได้มาชวนบงซอกเล่นแบดมินตัน ส่วนฮีซูและเด็กใหม่ก็ไปซ้อมโดดสูงกัน ซึ่งหัวหน้าห้องที่เห็นฮีซูและบงซอกโบกมือให้กันไปมาอยู่ก็อิจฉา จนตีลูกแบดออกไปอย่างแรงถึงขั้นทะลุไม้แบดออกไปจนแหลกทำเอาบงซอกตกใจ หัวหน้าห้องก็บอกว่าตั้งใจเล่นหน่อย ตัวฮีซูที่กำลังซ้อมกระโดดสูงอยู่ก็ได้มีใครบางคนมาคลายน็อตเอาไว้ทำให้แท่นชูดบาสหลุดลงมาพุ่งใส่ตัวของฮีซู หัวหน้าห้องกับบงซอกเห็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ต่างรีบวิ่งเข้าไปช่วยในทันที แต่ตัวบงซอกนั้นยังไม่ทันได้บิน หัวหน้าห้องก็วิ่งพื้นแตกไปช่วยด้วยความเร็วไว้ได้แล้ว และเหตุการณ์นั้นก็มีสายตาของนักเรียนทุกคนบวกกับกล้องของนักเรียนหญิงคนหนึ่งบันทึกไว้ได้ทัน และได้รีบอัปโหลดเพื่อเรียกเรตติ้งของช่องเธอในทันที ฮีซูก็ได้มองหาบงซอกว่าทำอะไรอยู่ทำไมคนที่มาช่วยตนไม่ใช่เขา ก็เห็นบงซอกหกล้มนอนอยู่กับพื้น บงซอกไม่กล้าสู้สายตาเธอ และโกรธอยู่ในใจที่ตัวเองต้องใส่เหล็กถ่วงน้ำหนักไว้ตามขาตามตัวตลอดทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวก และคลิปที่หัวหน้าห้องไปช่วยฮีซูอย่างไวนั้นก็ได้แพร่กระจายไปทั่ว ตอนนี้รองผอ.ก็เดือดจัด เพราะโครงการที่พวกเขาทำลับๆในตอนนี้คนรู้จักกันไปทั่ว และไล่ลบยังไงก็ไล่ลบไม่หมดพ่อของฮีซูก็ได้รู้ข่าวจากลูกค้าที่มากินไก่ทอด แม่ของบงซอกที่คอยเช็คข่าวในเน็ตตลอดก็ไม่พลาดเช่นกัน บงซอกได้แต่นึกถึงเหตุการณ์นั้นที่เขาโดนถ่วงน้ำหนักรั้งไว้ที่ขา จนไม่สามารถไปช่วยคนที่เขารักได้ทันคนอื่น และสายตาที่ฮีซูมองมายังทำให้เขานั้นเจ็บปวดหัวใจ ก็ได้ตัดสินใจถอดที่ถ่วงน้ำหนักขาออก แล้วก็ลองบินดู แต่บินยังไงก็ยังบินไม่คล่องสักที เขาได้ลองบินอยู่หลายครั้งจนในที่สุดก็ควบคุมการบินได้ แต่แล้วก็ต้องโดนแม่ตามมาว่า เขาก็ได้บอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ใส่ที่ถ่วงน้ำหนักแล้ว และได้ระบายความในใจที่เขารู้สึกออกมาในเรื่องที่แม่เอาแต่คอยบอกว่าอย่าทำนั่นอย่าทำนี่ และบอกว่าตัวเขานั้นอยากจะบินได้ แม่ของเขาที่ทนฟังมานานก็ได้ตะโกนกลับมาว่าอยากลองเอยเหมือนพ่อหรือไงพร้อมกับน้ำตา นั่นก็ทำให้บงซอกได้รู้ว่าสิ่งที่เขาฝันมาตลอดว่าเขาอยู่บนฟ้าและได้ยินเสียงคน นั่นก็คือความทรงจำที่พ่อของเขาได้พาเขาบินเที่ยวบนฟ้านั่นเอง และภาพก็ได้ตัดไปที่เกาหลีเหนือ ตอนนี้ทางกองทัพเกาหลีเหนือก็ได้เห็นคลิปของหัวหน้าห้องที่พุ่งตัวไปด้วยความเร็วสูงเพื่อช่วยฮีซูแล้ว และได้สั่งให้ทหารมือดีลงไปเกาหลีใต้ในทันทีและ EP ที่ 7 ก็ได้จบลง เอาเลยสิครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องก็เริ่มเข้มข้นเอามากๆเลย รอติดตามรับชม EP ที่ 8 กันได้เร็วๆนี้บนช่องสปอยโคตรตึงนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยหรือว่าแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลย เจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ